สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ นะครับ นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ ก็ประมาณ 6 โมงเช้านี่แหละครับ โอ้ เมื่อคืนฝนตกคักเลยครับ ฝนตกคัก น้ำกำลังขึ้นกำลังมาเลย ก็ได้มาเฮ็ดลีกันไว้ครับเมื่อคืนนี้ เฮ็ดลีกันไว้ ไป เดี๋ยวสิพาไปยามลีเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศปลาเข้า โอ้ นี่ น้ำกำลังมาเลยครับ เป็นตาใส่เบ็ดจังพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ ฮ่องนาแต่ก่อนก็เคยใส่เบ็ดอยู่ฮ่องนี่ล่ะ เดี๋ยว ปีนี้ นี่ มีเขียดเนาะ มาแขวนนำคันแท นำคันแทนาย่างไปนู่นล่ะครับ ยาวไปนู่น มาถึงลีแล้วครับพี่น้อง ลีดักปลา เมื่อคืนก็ได้มาเฮ็ดครับ พรานเจต พรานเจต พรานมิตร เรามาเฮ็ดซอยกันเมื่อคืน นู่น ท้ายลีเห็นบ่ครับ จะมีปลาขาวๆ อยู่ พรานเจต พรานมิตรก็บ่ได้นอนนำ เพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะครับ ไป เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งใกล้ๆ เลย โอ้ น้ำกำลังไหลเข้าแฮงเนาะ นี่ สำหรับ <coughs> โอ้ ปลา โอ้ ปลาตองเนาะ ปลาตองมีแต่แม่ใหญ่ๆ เลยครับ เบิ่ง ปลาตอง ปลาดุก ปลาสลิด โอ้ หลายหลายหลายครับ กุ้งก็มี เดี๋ยวเก็บใส่ถุงปุ๋ยก่อนเนาะ เบิ่ง น้ำไหลเข้าต้นต้นต้นเลยครับ นี่น้ำก็จะไหลลงยาวไปนู่นแหละครับ ยาวไปฮ่องใหญ่เนาะ โอ้ เบิ่ง ปลาตองนี่ส่ำฝ่ามือเลยครับ แต่ละตัวนี่ โอ้ ใหญ่ๆ เก็บใส่ถุงก่อน โอ้ หากินอยู่นำป่านำไฮ่นาเนาะ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากเลยครับ คือเมืองสูงนำบ้านเฮานี่ มีแนวกินเยอะแยะ หอยก็มี หอยนี่ก็พอได้ลาบได้ก้อยอีกแล้วครับ นี่ เอามา หก เจ็ด แปดหน่วย โอ้ ปลาดุกตัวนี้ก็งามเติบ นี่ครับผม ก็ได้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับ ปลารวมเนาะ ปลารวม ก็พอได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับ จักปลาหยังแหน่ ปลาตอง ปลาหยัง โอ้ นี่เช้าๆ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ พามาเล่นฮ่องไฮ่ฮ่องนายามมื้อเช้าๆ ก็สิขอจบคลิปแค่นี้แล้วเนาะครับผม สวัสดีครับ